สวัสดีครับชาว Free Fire ทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Free Fire ให้ทุกคนดูกันนะครับ ว่าเราเล่นเกม Free Fire ได้ระดับไหนกันนะครับ ไปดูกันนะครับ ว่าตายหรือไม่ตายคาที่ก็ดูกันนะครับ ดูมีคนสองคนเรายังไม่มีปืนอะไรมันยิงกันตายแล้วตอนนี้ มาดูกันนะครับ ว่ามันจะมองเราเห็นไหม เราจะขอหนีจากมันนะครับ ดูก่อนนะครับ มันเก็บของเสร็จยังครับ เราต้องหลบมันหน่อย มันมีปืนอยู่ครับ มันให้มันเก็บของไปก่อนนะครับ แต่เราแบบหนีมันก่อนครับ ระวังมันมาไม่รอดแน่ครับ ไปดูกันนะครับ ไปดูกันนะครับว่าเราตายหรือไม่ตายนะครับ นะครับเดี๋ยวมันยิงเราตายครับให้มันไปก่อนครับ โอ้โหยังไม่ไปเหี้ยมึงวิ่งวนอยู่นี่แหละวะ เฮ้ยเมื่อไหร่จะไป อ๋ออยู่นั้นผมก็ ขอไปเก็บของแล้วกัน คนมันฉลาดแบบผมนี่ หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วนะครับ ให้มันเก็บของไปเก็บไปเถอะครับผมไม่กลัวครับ แต่เมื่อกี้มันมีปืนครับถึงผมผมไม่กล้าเข้าเลยครับ แต่ตอนนี้ผมกำลังเพิ่งเก็บของอยู่ ที่เห็นมันอยู่แถวแถวนี้ ไปก็กลัวตายอีกครับ แถวนี้มีคนเยอะครับเราอยู่นานไม่ได้ครับ จะตาย บอกไว้แค่นี้ครับ เล่นต้องใช้สมองนะครับไม่ใช่เล่นไปมั่วๆนะครับ เล่นไปมั่วๆนี่แรงเราตกเลยนะครับนี่เรากำลัง ลงแรงอยู่นะครับ ถ้าเราดูตกไปเราจะหมดเลือดไปครึ่งหนึ่งใช่ไหมครับ เราก็เพิ่มเลือดไป เกมเราแบบเล่นสนุกสนุกครับไม่เบื่อครับ ถ้าเราอยากวิ่งเร็วเราก็อย่าถือปืนครับ เราไปไวขึ้นนะครับ แต่บางครั้งเราจับปืนไม่ทันเขาอาจจะยิงเราตายได้ เคล็ดลับในการเล่น Free Fire นะครับ เคล็ดลับเรานี่ หาที่ไหนไม่ได้เลยนะครับ เกม Free Fire เราเล่นมันมันสนุกสนุกครับไม่ต้องไปคิดอะไรมากครับ ของ ยิ่งเยอะเราก็ยิ่งหนักไป นะครับ เราเก็บของเต็มแล้วนะครับเราไม่สามารถเก็บของต่ออีกได้ เราก็เปลี่ยนปืนถ้าปืนไหนเราไม่ชอบเราก็เปลี่ยนปืนครับ เราเปลี่ยนปืนเสร็จแล้วใช่ไหมครับเราก็วิ่งไปต่อครับเรา ก็ไม่ต้องถือปืนครับ เคล็ดลับของเราวันนี้นะครับ มันสนุก ตายยากด้วยครับ เราต้องดูก่อนว่าเราอยู่ในวงหรือเปล่า ดูนะครับนี่เราอาจจะเงียบนิดนึงไม่มีเสียงเพลงอะไร แต่เราก็สนุกได้กับเกมครับ เบื่อเบื่อก็สามารถเล่นเกมได้นะครับ เกมนี้ทั้งมันทั้งสนุกครับ เสียงเบาก็เพราะผมปิดเสียงนะครับ เราต้องหาคนให้เจอก่อนนะครับ ถ้าไหนเราขี้เกียจขี่ขับรถใช่ไหมครับ กระโดดลงปุ๊บเลือดเรายังไม่หมดใช่ไหมครับ เราจะไปดูต่อนะครับว่าเลือดเราไม่หมดหรือไม่หมดนะครับ ว่าอาจจะโดนยิงตายคาที่ก็ได้นะครับ โอ้โหเมื่อกี้โอ้โห โอ้โหโอ้โห มีเมื่อกี้เมื่อกี้มีคนอยู่ข้างหน้าครับ เราต้องไปดูนะครับ คนนี้โหดมากครับ ดูนะครับระวังตายนะครับ ถ้าเราเผลอตัวแป๊บเดียวนะครับวิ่งเล่นแบบนี้ ไม่ได้นะครับ ในเวลาห้ามไปยุ่งกันนี้เรายิงทิ้งเลยครับ ถ้าเราไม่ยิงทิ้งนี่อาจ มีคนยิงให้โดนเรานะครับ เราก็ต้องใช้สมาธิในการเล่นเกม เกมเราก็เล่นไปนานก็ไม่เป็นไร เล่นไปแบบสนุกสนุก บางครั้งเราก็อาจอยากวางระเบิดบ้างเราก็วาง แต่แถวนี้ก็มีคนอยู่เยอะนะครับ เราต้องเสี่ยงเข้าไปนะครับ ถ้าเราไม่เสี่ยงนี่ อาจจะโดนยิงตายได้ ดูนะครับว่าเราจะตายไปเมื่อไหร่นะครับโอ้โห น่าเคยมีคนตายไปแล้วหนึ่งคนนะครับ โอ้มีของอย่างเยอะครับในนี้ กระเป๋าเรายังโอ้โหยังไม่เต็มนะครับ สามารถเก็บของอีกได้หลายอย่างเลยครับ เราก็ไปต่ออยากขี่รถเล่นใช่ไหมครับ แก้เบื่อ แก้เบื่อของเรา ก็ขี่รถไปครับ แก้เบื่อ แก้เบื่อ แก้เบื่อของเรา เล่นไปโอ้โห เงียบเงียบ เราก็เปิดเพลงฟังได้นะครับ เกมเราแบบสนุกอะ ไม่เบื่อ ถ้าเพื่อนได้เห็นผมเล่นแล้วนี่ ผมไม่ได้มายิงเขานะครับ ผมมาขี่รถเล่นแบบสบายอะครับ แบบชีวิตอมตะ มีคนอยู่ข้างหลังเรานะครับ ระวังตายนะครับ นี่วง วงกำลังบีบแล้วครับ เราก็ต้องเข้าบ้านหาที่ซ่อนก่อนนะครับ แบบนั้นเราอาจตายได้นะครับ เราต้องลงจากรถนะครับ เราต้องเปลี่ยนของก่อนนะครับ เราอาจจะตายได้ตลอดเวลาถ้าเราไม่ระวังนะครับ เกมเราก็สนุกสนุกครับ ไม่เบื่อไม่อะไรนะครับ แต่บางครั้งอาจจะโดนยิงไปนะครับ เกมเราก็มันๆ ถ้าเรากระโดดจากตรงนี้เราจะลองดูนะครับ ว่าเลือดเราจะหมดกี่นะครับ โอ้ไม่หมดสักนิดแล้วครับ โอ้โห ชีวิตเราดีเกินครับ เหลืออีกประมาณห้านะครับ เราต้องหาคนก่อนนะครับ วงบีบจะเล็กขนาดไหนเราก็ไปได้หมดนะครับ เดี๋ยวเราดูวงก่อนว่ามันเล็กขนาดไหน ตอนนี้เราอยู่กลางวงแล้วนะครับ ตอนนี้ นี่ปืนนี้ที่ผมชอบนะครับ ปืนนี้ครับ ผมก็ชอบเล่นอะปืนนี้ครับ ปืนสั้นดูดูดูจะหมดเลือดไหมไม่หมดครับ ไปต่อได้ครับ เวลาเราหมดเลือดเราก็หัดเพิ่มเลือดบ้างนะครับ ถ้าเราไม่เพิ่มเลือดนี่อาจจะตายได้เกมเราก็มันๆสนุกสนุกแบบนี้ครับ จะเงียบหน่อยก็ไม่เป็นไร แต่มันก็ฝึกสมาธิเราให้ดูนะครับ จะหมดเลือดไหมครับ ไม่หมดนะครับ วิ่งต่อเดี๋ยวหาคนก่อนนะครับ ว่าถ้าอันนี้มันมีคนนะ ก็เสียใจหน่อย ต้องตายครับ เราวิ่งหาคนมาเกือบชั่วโมงแล้วตอนนี้ นี่มีปืนเดิมๆให้เราเลือก ว่าเราจะเล่นปืนนี้เหมือนเดิมไหม ยิงผิดไปหนึ่งนัดครับ โอ้โห กดผิดกดผิดครับ เราก็ต้องเพิ่มลูกกระสุนไปนะครับ นี่นะครับ โอ้โห ต้องดูครับ วงเริ่มบีบแล้วนะครับ เราต้อง ผมมีคนยิงเราข้างหลังนะครับ แต่เราไม่รู้ตัวนะครับเมื่อกี้ ลองตายด้วย ดูข้างหลังข้างหน้า เมื่อกี้มีคนอยู่ข้างหลังเราใช่ไหมครับ เราก็ต้องไปแบบ ดูก่อนว่ามีคนไหม นี่นะครับ โอ้โห วงเริ่มบีบแล้วนะครับ เราก็กลัวตายอยู่แถวนี้นะครับ ก็แถวนี้เถื่อนมากครับ เหลือคนอยู่เจ็ดคน เราก็ต้องเข้าบ้านเดิมครับ หลบไว้ก่อนครับ จะมีคนไม่มีคนก็แล้วแต่ครับ เราไปดูกันนะครับว่าสีแดงแดงคืออะไร ดูนะครับ ดูนะครับ โอ้โห ข้างบนบ้านนี้เคยมีคนตายด้วยครับ อ๋ออ๋ออ๋อหลอกขานี่สิ หลอกหลอกแล้วหลอกเหรอ ตามจำไว้มันหลอกกู นี่นี่มันก็มีของอยู่เดิมเดิมให้เราใช้ แถวนี้มีคนนะครับ อาจจะตายคาที่นี้ก็ได้ นี่แถวนี้มีคนครับ ต้องระวังตัวนะ ต้องปาระเบิดไป สิครับ เห็นเห็นคนหนึ่งคนแล้วครับ ตอนนี้ เห็นคนแล้วครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ก่อนนะครับ เราเห็นคน เอาเลยครับ หนึ่งหนึ่งครับ เอาก่อนนะครับ โอ้โห ยิงกูเหรอมึง เดี๋ยว เดี๋ยวหาคนก่อนนะครับ ว่ามันอยู่แถวไหน โอ้ คนเยอะมากครับ นี่เถื่อนมากครับ ต้องวิ่งเข้าบ้านเพิ่มเรื่อง ก่อนนะครับ แล้วเราอาจจะตายได้ เกมนี้เราต้องใช้สมองครับ เราอาจจะตายได้นะครับ เราอาจจะตายได้โดยไม่ ได้คิดนะครับ เราก็วิ่งไปที่เดิมนะครับ ระวังตายด้วยนะครับโอ้โหเราต้อง หลบตรงหินนี้โอ้โหโอ้โห มันมาว่ะมาว่ะ กูเข้าบ้านทันหรือเปล่าเนี่ย ไอ้เหี้ยเกือบตายนะครับโอ้โหเกือบตายเกือบตาย เดี๋ยวขอเพิ่มเลือดเพิ่มเลือดเพิ่มเลือดก่อนนะครับ มาแล้ววงมา ขอไปก่อนครับโอ้โหไม่ทันไม่ทันไม่ทัน ไม่ทันเราอาจจะตายคาที่ได้ โอ้โหโอ้โห โอ้โหเดี๋ยวไม่ทันไม่ทันโอ้โห เพิ่มเลือดก็เพิ่มไม่ทันครับ ตายในที่สุดนะครับว่าแรงเราจะขึ้นไหมครับ ดูกันนะครับ ดูกันนะครับโอ้โหโอ้โหจะขึ้นเท่าไหร่ครับ โอ้โหขึ้นเยอะมากครับตอนนี้ แรงดีครับ เกม Free Fire เป็นเกมฝึกสมองให้เราคิดนะครับ ดาวน์โหลดเล่นกันด้วยนะครับเกมนี้มันสนุก เปลืองเน็ตนิดนึงก็ไม่เป็นไรนะครับ